รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อี พี นี้ครับเป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ อี พี นี้นะครับเมนูที่เราจะรังสรรค์ในวันนี้นะครับเป็นเมนูนะครับที่เราจะฉลองนะครับยอดผู้ติดตามสามสิบคนครับท่านผู้ชมหลังจาก อี พี เจ็ด ออกไปแล้วนะครับหวังว่าเราจะมีผู้ติดตามนะครับเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งร้อย สองร้อยเป็นพันนะครับจนถึงล้านนะครับโอ้โหนี่ก็เป็น สิ่งที่เราคาดหวังไว้นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรับชมของเรามานะครับจะชื่นชอบในคลิปวิดีโอในการทำอาหารสไตล์บ้านๆนะครับแบบอีนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับจะได้แล้วนะครับเมนูวันนี้เราจะเยี่ยไอ้หยังมันจะเป็นเมนูไอ้หยังที่เราจะเอามาฉลองในวันนี้นะครับ จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปพอในเตาไฟด้วยกันนะครับเข้าไปในเตาไฟด้วยกันเลยครับไปดูด้วยกันว่ามันจะเป็นเมนูอย่างวันนี้หลายๆเมนูที่ผ่านมาหลายๆ อี พี นะครับเป็นผัก นะครับ แต่วันนี้จะเป็นจิ้นครับท่านผู้ชม เราจะมาเนี่ยอย่าง ในรายการครัวบ้านๆวันนี้ติดตามรับชมครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตอนนี้มีนี่แล้วครับ วันนี้เมนูอย่างซ่าครับซ่าจีนควายครัวมันย่อยครับวันนี้เราก็เลยจะมาทำเพื่อดูว่า เราเตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมายำนะ ยำซ่านั่นเองนะครับ อันนี้ที่ผมใส่อยู่นี่ก็คือน้ำเพียครับผม น้ำเพียนะครับอันนี้ก็เป็นพริกนะครับที่เราแปลงตะกี้นะครับ ที่ข้างต้นรายการนะครับ ใส่ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับคลุกเคล้านะครับให้เข้ากันนะครับเนาะ อัปเดตราคาจิ้นควายนะครับ กิโลจิ้นลาบจิ้นซ่าเนี่ยนะครับสองร้อยหกสิบนะครับเด้อ ตัวนี้เนี่ย เราจะแบ่งอ้วกกึ่งนะครับดิบกึ่งนะครับเนาะโอเคครับ คั่วคั่วกับ ดิบ
อ๋อ น้ำคั่ว อันนี้ดิบ อันนี้ดิบ
ไปได้ห้องไปได้ห้อง
อร่อยอร่อยรสชาติโอเคอันนี้หอมพอแล้วอ่ะ
เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับสำหรับเมนู พิเศษ อี พี พิเศษวันนี้ฉลองครับท่านผู้ชมมีคนติดตามทั้งสามสิบคนแล้วนะครับตอนนี้ครับเมนูนี้ก็คือแซ่นะครับ อันนี้เป็นดิฟนะครับอันนี้เป็นซุปนะครับเนาะเราจะไปจิ้มมันดิบก่อน เนาะ บอกเลยว่าเหมาะ นะครับ แขกเขาไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปให้แขกเขาจิ้มนะครับ อืม นะครับ ใช้ได้เลย นะครับ อันนี้ซุปครับ นี่มันจะสะดุ้งนะครับซุปเลยครับคั่วเลยเรียบร้อย อืม ท่านผู้ชมคงจะสงสัยว่ายังไม่มีผักกับอีกหรอ ผมบอกกับครับ ยินเข้ากับซ่านะ ให้เนื้อหมอนี่บัดแตงนะครับแล้วก็ผักกาดเค็ม นะครับกับนี่จัดหมอ ครับ หากว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับรายการครัวบ้านๆนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ถ้าเราได้รับกำลังใจดีก็จะมีคลิปทำเรื่อยๆนะครับย้ำกันคำหนึ่งนะครับรายการนี้ไม่ใช่เป็นรายการสอนทำอาหารนะครับเป็นรายการที่สร้างความบันเทิงนะครับ ผิดพ้องถูกพ้องนะครับก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมตัวเองนะครับเนาะ บ้านๆครับอย่างสโลแกนของรายการคือ ครัวบ้านๆนะครับ บางครั้งอาจจะมีเสียงบ้องนะครับเล็ดลอดเข้ามานะครับเพราะว่าเราอยู่กันหลายนะครับเนาะ บางครั้งอาจจะมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กเสียงก่อสร้างบ้องนะครับเพราะว่าใกล้ๆนี่ก็มีการก่อสร้างนะครับอย่างว่านะครับการพัฒนาของเมืองนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมอย่าได้แล้วก็ฝากฝังไว้ตัวเองนะครับนอกช่อง รายการครัวบ้านๆนะครับเนาะ เราแต่มีสองสามรายการนะครับรายการน้องหมาเพลินจิตนะครับก็ยังอยู่ที่ อี พี หนึ่งอยู่นะครับเนาะตอนนี้ครัวบ้านๆก็ไป อี พี เจ็ดแล้วนะครับก็ฝากไว้ตัวครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่งท้ายกันด้วยซ่าครับผมซ่าจีนควายโอเคครับสวัสดีครับ